างหูหรือเปล่า
ข้างหัว
เออก็ เอ๊ะ แล้วก็ข้างหูทนายเดชาบอกเรื่องนี้นะคะบอกว่า
ขอบคุณนะคะที่กดไลค์ให้นะคะขอบคุณมากค่ะ
เรื่องที่มีคนกล่าวหาว่า แม่มีความสัมพันธ์กับคุณช้างบอดี้การ์ดทนายเดชายืนยันว่าคุณชัยวัฒน์เอ็มผิดข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา
ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้าร่วมชมและยังคอยให้กำลังใจอยู่นะคะ
ไม่ว่าแตงโมแล้วก็คุณช้าง ว่า หายก็สามารถไปแจ้งความดำเนินคดีได้ภายในสามเดือนรวมถึงนายเอ็มชัยวัฒน์ควรออกมาขอโทษคุณแม่ด้วย จากการที่โทรศัพท์หาคุณแม่เพื่อสอบถามเรื่องภาพนี้
พ่ออิ่มแล้วเหรอ คุณตาอิ่มแล
แม่อธิบายนะคะว่าในวันที่ไปรับประทานอาหารร่วมกับทนายเอ็มแล้วก็คุณช้างแม่นั่งอยู่กับคุณช้างจริงแม่ยืนยันว่าไม่ได้มีการจุ๊บแน่นอนเพราะคนอยู่กันเยอะภาพที่ออกมาเป็นภาพที่ถูกแอบถ่าย
้ว ตอนนี้คุณตาจะกิน น้ำเต้าหู้งาดำนะคะ น้ำเต้าหู้ส่งงาดำ
คือ งานนี้นะครับ ต้องมาตัดสินกันเอง
สวัสดีค่ะ
แน่นะครับคุณผู้ชมครับปีใหม่นี้ใครกำลังมองหารถมือสองคุณภาพดีราคาโดนใจสมเหตุสมผลนะครับแอป Car ทเวนตี้โฟร์ครับมีรถให้เลือกเยอะกว่า เก้าร้อย คันนะครับ นี่ครับมีทุกรุ่นให้เลือกตามความต้องการทั้ง เอส ยู วี ฮอตฮิตรถเก๋งรถกระบะรถเล็กนะสี่ประตูห้าประตูผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับมั่นใจได้เพราะว่าทุกคันนั้นการันตีคุณภาพผ่านการตรวจสอบจากหน่วยงานผู้เชี่ยวชาญว่าไม่เคยชนหนักไม่เคยถูกน้ำท่วมไม่แท้ทุกคันแน่นอนที่สำคัญนะครับจองทดลองขับฟรีอยากลองคันไหนง่ายเลยครับจองง่ายๆผ่านทางแอป Car ทเวนตี้โฟร์นะครับเขาส่งรถให้เราลองฟรีถึงที่หรือจะไปที่ศูนย์บริการ
อืม
Car ทเวนตี้โฟร์ก็ได้ครับหน่วยงานขายมืออาชีพ
เย็นเจ็บ
เอาอุ่นๆเหรอ
ดูแลคุณถึงที่จัดไฟแนนซ์เร็ว
จะอุ่นเหรอ
น้ำขิง
ครับเอกสารพร้อม
และน้ำเต้าหู้
น้ำขิงที่ไหน น้ำเต้าหู้
ต้อนรับปี สองพันยี่สิบสี่นะครับมอบข้อเสนอสุดคุ้มรถยนต์กว่า
เย็นเจี๊ยบ
เจ็ดร้อยคันลดราคาพิเศษสูงสุด สามแสน บาท
เย็นเจี๊ยบ
บาท
เย็นเจี๊ยบ
ดอกเบี้ยต่ำสุดเพียง หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและขับฟรีเก้าสิบวัน
ออกมาจากตู้เย็น
ยิ่งไปกว่านั้น รับประกันความพอใจคืนรถได้ใน เจ็ด วันคืนเงินให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ บริการมาตรฐานครับ Car ทเวนตี้โฟร์ นั้นมีบริการรับประกัน สามหมื่น กิโลเมตรพร้อมเป็นศูนย์ซ่อมทั่วประเทศมากกว่า เจ็ดร้อย แห่งสบายใจได้ซื้อรถกับ Car ทเวนตี้โฟร์ มั่นใจใช้รถได้ไม่ต้องกังวล
ที่ Car ทเวนตี้โฟร์ มีรถคุณภาพดีให้เลือกเยอะมากมั่นใจได้จองทดลองขับฟรีโหลดเลยแอป Car ทเวนตี้โฟร์
ผู้ชมครับ หมดเวลาแล้วนะครับกับกระแสข่าวกันต่อนะกรณีของคุณแพรที่
ก่อนเดี๋ยวเราตัวไปนอนนะ
ถูกม็อบเนี่ยมา
ฮะ
ยิงนะครับเดี๋ยววันนี้มีความคืบหน้ารวมถึงความสัมพันธ์ภรรยา
เดี๋ยวมีโพแทสเซียมด้วยนะพ่อโพแทสเซียมครึ่งขวด
ติดตาม เป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตามกันเลยในผลกระแสนะครับ
ติดตามกับน้องแพรนะคะหมดเวลาของชั่วโมงการเหตุการณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อจะเอาอะไรนะ
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว
ส้มไหมล่ะ
ฮะ
เอาส้มไหมอ่ะ ส้มส้ม เอาปะ
สนับสนุนโดยยาดมสมุนไพรตราหงส์ไทยขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพร ยาสีฟันซอฟออริจินอล
ยายไปแล้ว
หนูนอนอยู่นี่ไง
คิวซีน้ำสตรอเบอรี่ปั่นร้อยเปอร์เซ็นต์
ใส่อันนี้ไว้ก่อนเปลือก
สวัสดีทุกท่านนะครับกับรายการโหนกระแสวันนี้อยู่กับผมแทนอรรถยุทธนะครับวันนี้แขกที่หนุ่มหนุ่มท่านนะครับแต่ของเราวันนี้เป็นเรื่องที่ หัวเราะเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับชื่อว่าแพรเธอถูกสามีที่ชื่อว่าป๊อปเนี่ย ฆ่าแล้วก็ฝังดินเอาไว้ ในการได้มีการพูดคุยกับคนในครอบครัวเหมือนว่าเธอยังมีชีวิตอยู่หลังจากนั้นทางที่บ้านไม่เชื่อครับเลยออกค้นหาจนไปเจอว่าแพรถูกฝังดินอยู่จริงๆในสภาพที่เสียชีวิตไปแล้วชันสูตรบอกว่าขาดอากาศหายใจนะครับเรื่องราววันนี้มีปมค่อนข้างเยอะบ๊อบก็ยังหลบหนีอยู่ วันนี้เราชวนหลายๆท่านมาพูดคุยกันนะครับเพื่อให้
พ่อหลับอ่ะ ง่วงนอนปะ
ไม่บอก
คดีนี้มีความกระจ่างมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะครับเป็นครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับ
กินส้มมาป่ะ
เริ่มต้นจากนะฮะมีคุณแพรวนะครับเป็นพี่สาวผู้เสียชีวิตนะครับ
พ่อจ๋า
มีแคร์ครับเป็นน้องสาวนะครับ
ไม่กินเหรอ
มีคุณแม่กอยครับนี่เป็นคุณแม่ของแพรนะครับรวมถึงวันนี้มีคุณจ๋า
กินอยู่นี่ ก็บอก